สวัสดีครับพ่ออิ
แม่แอ
น
น้องเกดน้องกาย
น
อ่าวันที่อัดตรงเนี้ยนะคะก็คือตรงกับวันแม่แห่งชาติพอดี
อ่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้เรามาดูทีวีค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาดูรายการที่เราไปอัดจริงๆใช่ไหมคะ
ต้องค่ะ
อ่ามันจะสนุกแค่ไหนตื่นเต้นไหม
ตื่นเต
ตื่นเต้น
้น
อ่าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่า เออเราจะไป
ใช่ไปพูดเรื่องอะไรพูดคุยเรื่องอะไร
อะไร รายการอะไรคะหมอมาคะ
ห้าเช้าเมาใหญ่ค่ะ
ห้าเช้าเมาส์ใหญ่ทางททบห้านะคะห้า HD กดหนึ่งอ่า
ใช่ค่ะ ถูกต้อง โอเค
อ่ามาแล้วมาแล้วตอนนี้
อย่างที่บอกค่ะว่าเบรกสองของเราภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะสำหรับครอบครัวที่รักการท่องเที่ยวหลายครอบครัวเป็นอย่างนั้นนะคะ
ชื่อมาดา
มาดูครอบครัวนี้กันค่ะ เป็นครอบครัวบล็อกเกอร์ ทูมาดาม ดอท คอม ต้อนรับเลยนะคะ คุณแม่แอร์คุณพ่ออิน น้องเกรซและน้องกายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาแล้วโอ้กายรออ่ะกาย ฮะ
เขามีเสื้อทีมมาเห็นไหมโอ้ยได้เจอตัวจริงเสียงจริงแล้วนะคะโอ้อยากตามเขาไปเที่ยวเดี๋ยววันนี้ต้องมาถามเรื่องเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆ
เอ้ย ค่ะ ใช่
ดีครับ
ด้วยนี่เลยนะคะ
อ่า
ขออนุญาตถามถึงจุดเริ่มต้นในการทำบล็อกก่อนค่ะท่านไหน
หนูอายไหม
เหรออายเหรอ
เป็นผู้ริเริ่มคะคุณพ่อหรือคุณแม่เอ่ย
เฮ้ยขนลุก
พ่อครับผม
คุณพ่อเหรอคะเริ่มจากยังไงคะคุณพ่อ
คือจริงๆก็ไม่มีอะไรมากก็คือว่าอินกับแอนเนี่ยพ่ออินกับแม่แอนเนี่ยนะครับ
แกหนู เอ๊ะ
ค่ะ
ก็คือชอบเที่ยวตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เป็น
ตอนนั้นหนูเช็ดปาก
ค่ะ
แฟนกันหรืออะไรเงี้ยครับ
ตั้งแต่ยังไม่มีกายกับเกรซอืม
ใช่ใช่แต่พอพอเออมีเริ่มมีลูกนะครับเราก็ไม่หยุดเที่ยวนะครับเพราะเราเชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ เออ
เขาเรียกว่าโลกของเด็กแต่ละคนเนี่ยเราไม่เชื่อว่ามันจะเท่ากัน
ค่ะ
เด็กคนหนึ่งที่ไป
เฮ้ยกายทำไมหล่อจัง
แต่รั้วบ้านรั้วโรงเรียนกลับมาเจอแต่
เออ
ฮะ
หน้าครูหน้าพ่อแม่อย่างเงี้ยกับเด็กอีกคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสออกไปโลกกว้างอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ออกไปเที่ยวอืม ค่ะ
คือเราก็เชื่อว่าการที่เราพาน้องๆออกไปเปิดโลกกว้างนะครับเราก็จะได้เห็นสิ่งต่างๆที่มันมากขึ้นแม้กระทั่งถ้าเราเอ่อไปเรียนในโรงเรียน
ค่ะ อืม ค่ะ
ตำราบางบางบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถอธิบายได้จริงๆอ่ะสมมุติว่ายกตัวอย่างขึ้นเครื่องบินหูอื้อแก้
อืม โอ้โอ้ ค่ะ อืม
กายหล่อมาก
ยังไงต่อให้มีตำรา
อ๋อ
เหรอ
เขียนไว้ว่าแก้ยังไงแต่ถ้าเราไม่เคยลองเราก็จะไม่รู้หรือต่อให้
ค่ะ ไม่ใช่ประสบการณ์จริง
ถ่ายรูปก่อน
ใช่ครับต่อให้ตำราดำน้ำที่ดีสุดแต่ไม่เคย
ค่ะ
แค่ทำหน้า
เอา
อืม
เออไปไหน
ขาไปแตะน้ำเลย
อืม
ก็คงไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็เลยริเริ่มที่จะเอ่อออกเดินทางพร้อมเด็กๆแล้วเราก็เอาเรื่องราวที่เรามีอะครับเอามาแบ่งปันให้กับครอบครัวต่างๆแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ให้กับครอบครัวหลายๆครอบครัวที่เขาเชื่อว่าเอ้ยมีลูกต้องอยู่บ้านอย่างเดียวนะ
อืม อืมอืม
มีลูกแล้วเปลืองนะออกไปจริงๆมันไม่ได้ยากเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วมันก็สามารถมีความสุขไปพร้อมๆกันกับครอบครัว
โอ้ บางทีกลัวไงกลัวฝุ่นควันกลัวมลพิษกลัว
อ่า กลัวลูกแบบเออ
มิจฉาชีพอะไรแบบเนี้ย
ใช่ไหม
ต้องขจัดความกลัวทิ้งไปอย่างที่บอกครั้งแรกที่พาลูกๆออกเที่ยวตอนนั้นน้องๆอายุเท่าไหร่คะ
ออกไปเที่ยว ตอนนั้นน้องกายเนี่ยประมาณสักเกือบเกือบสองเดือนค่ะ
โอ้
โอ้ยเล็กมาก
ส่วนน้องเกรซเนี่ยสองเดือนครึ่ง
หมายถึงว่าเขาน้องเกรซเขาเกิดมาก่อนเนาะ
ค่ะ
ใช
ก็คือตอน่แรกอย่างเงี้ยอ่า
เอาไว้นั้นคือเราก็เลือกสถานที่ที่แบบ เด็กๆคิดว่าจะไม่เหนื่อยอาจจะแบบขับรถสักชั่วโมงสองชั่วโมงห่างจาก
ค่ะ อืมค่ะ
อยู่ในกรุง
กรุงเทพอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็ยังอยู่ในประเทศไทยอยู่
ถูกต้องค่ะแรกๆก็ยังอยู่ในประเทศไทยอยู่อะไรเงี้ยพอน้อง
ค่ะ อืม
อืม
แข็งแกร่งเราก็ค่อยแบบพาเขาออกไปชม
ค่ะ
ต่างประเทศ
โลกกว้างอะไรประมาณนี้
ไกลขึ้นไกลขึ้น
แล้วก็ตอนนี้น้องเกรซสิบขวบน้องกายเจ็ดขวบไป
ใช่
ค่ะ
กว่าสี่สิบประเทศทั่วโลก
โอ้โห หมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่ารวมทั้งครอบครัว
ว้าว
สี่สิบ กว่าประเทศทั่วโลกคะ
นับเฉพาะของน้องค่ะ
เออเฉพาะของน้องอย่างเดียว
เฉพาะของน้อง
ของน้องโอ้
จริงๆคุณพ่อคุณแม่ก็
ก็จะเยอะกว่าหน่อยนึงนะฮะไม่ไม่ได้
พอๆกันเยอะกว่าหน่อยนึง
ค่ะ
หนูลูกหนูจำได้
เยอะกว่า
โอ้
ไหมว่าหนูไปมา จำไม่ได้เพราะเขาเด็กมาก
จำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง
เดินทางแต่เด็กเลย
ใช่ไหมคะดีนะเขาได้ได้เปิดโลกเขาได้ไปเห็นมุมมองแปลกใหม่นอกจากในเมืองของเรามากขึ้นน้องเรสชอบที่ไหนที่สุดเอ่ย
อืมหนู
ที่ที่จำได้อะลูก
หนูชอบญี่ปุ่นค่ะเพราะว่าหนู
ค่ะ
กับญี่ปุ่น
แบบว่าชอบกินอาหารญี่ปุ่นด้วยแล้วก็ชอบช้อปปิ้งร้านร้อยเยนค่ะ
เนาะ นี่ ต้องเข้าซาริโอแน่ๆเลยเออค่ะ
ใช่ไหมลูก
ใช่
คิต
นิดนึง
ค่ะ
ตี้อะไรแบบนี้
แล้วก็ร้านร้อยเยนก็มีช็อปซาริโอ
นี
โอ้
ด้วย
่
ร้อยเยนเท่ากับกี่บาทรู้ไหมคะ
สามสิบบาท
สามสิบ
น่านี่
อ๋อ
คือต้องบอกก่อนเลยว่า
ขาเที่ยวของจริง
เราพยายามแบบเหมือนให้เขาเอ่อแบ่งงบประมาณของเขาเองว่า
ค่ะ
อืม
มีเงินเท่านี้จำกัดที่เขาอยากได้เขาก็จะประมาณว่าเอ้ยทริปนี้เขามีใช้จ่ายได้เท่าไหร่ของที่เขาสามารถใช้จ่ายได้มันก็คือของที่อยู่ร้านร้อยเยนอะไร
อืม ค่ะ โอ้เขารู้จักบริหารเงินตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อ ใช่ไหม ประหยัดตั้งแต่เด็ก
เนาะแล้วน้องกายล่ะครับน้องกายชอบที่ไหนที่สุด
ชอบที่รัสเซียเพราะมันมีหิมะ
เอ้ยเหรอ
โอ้
เฮ้ยหล่ออ่ะโอ้โห
ที่รัสเซียมีหิมะอย่างเดียวเหรอลูกมีอย่างอื่นไหม
มีหมาฮัสกี้
นั่นไง
นี่ชอบหมาฮัสกี้
เจอแสงเหนือเปล่า
เจอ
นะ
เจอด้วยอ่ะเราไม่ง่วงเหรอตอนที่ไปเฝ้าแสงเหนือ
ง่วง
ง่วงแต่ก็คุ้มค่านะคะเชื่อว่าน้องๆได้ประสบการณ์คุณพ่อคุณแม่ก็ได้อะไรจากการเห็นพัฒนาการต่างๆของลูกด้วย
เล่นมืออะดูกายสิ
มากเลย
โอ้อันนี้
ใช่ไหมคะ
ล่ะค่ะ
เห็นเยอะมากเลย
อืมอืม
นะครับก็คืออ่ะยกตัวอย่างนะครับคือการเดินทางเนี่ยนอกจากเราได้ความสนุกอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าระหว่างทางเนี่ย
ค่ะ
จริงๆมันมีการฝึกความอดทนอยู่ในตัวต้องนั่งเครื่องบินนานๆนั่งรถ
อืม
ค่ะ
นานๆนะครับหรือแม้กระทั่งการที่ออกไปเจอ
ค่ะ
อืม
เอ่อคนที่แปลกกว่าเรานะครับวัฒนธรรมแตกต่างจากเรานะครับมีครั้งหนึ่งเราไปที่นิวซีแลนด์ขับรถบ้านกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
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 นะครับเขาก็ต้องไปจอดที่ campsite เนาะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เขาจะมีครัวกลางแล้วก็คนจีนคนญี่ปุ่นคน
อืม ค่ะ
อ่า
เกาหลีเนี่ยก็จะมาทำกับ
หลายชาติเลยอ่า
หลายเชื้อชาติ
ทำทำอาหารร่วมกันพอเสร็จแล้วเนี่ยเชื่อไหมเด็กจีนเด็กไทยคุยกัน
สิงคโปร์ ทำโตแล้ว
อืม
ไม่รู้เรื่องอ่ะแต่ว่าเล่นกันได้ฮะเออก็
เออ เอ อเนี่ยคือความความ
เออ
สดใสวัยเยาว์อ่ะอืมอืม
ใช่ครับก็จะเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมที่แตกต่างกันแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็เป็นการปรับตัวให้เข้ากับความแตกต่างที่เกิดขึ้น
อืมอืมนะคะ
นะครับ
นี่ไงแต่เห็นไปเที่ยวมันบ่อยมากคือคือ
ค่ะ
อันนี้ตอนหนูเด็ก
ก็รู้แหละว่าข้อดีของการเที่ยวมันมีเยอะแล้วมันก็ทำแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันด้วยนะคะ
อืม
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยอะไปเที่ยวต้องใช้เงินมันต้องมีเงินพอสมควรสองต้องมีเวลาด้วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรกันคะหรือว่าลูกลูกต้องเรียนกันไหมอ่ะ
อืม
จริงจริงๆเราก็มีธุรกิจส่วนตัวนะคะก็เป็น
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ๆกลายเป็นไมเฟ
แบบเหมือนรับผลิตเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าเวลาไปเที่ยวเราก็
อืม
ยูนิเวอร์แซลสตูดิโอ
พยายาม concern เรื่องไม่กระทบการเรียนน้องสักเท่าไหร่อย่างส่วนใหญ่เราก็จะเดินทางในวันเสาร์อาทิตย์
ยกเอยกหัวใจ
ค่ะ
อย่างเช่นศุกร์เย็นอย่างเงี้ยน้องเลิกเรียนปุ๊บถ้าเรามีแผนจะไปเที่ยวอย่างน้อยเราขับรถออกจากต่างจังหวัดเลย
อืมอืม
อ่าแล้วเราก็จะได้เที่ยว
อ๋อ
ไปต่างจังหวัดมาม่าพูดผิดค่ะ
เสาร์ ร์อาทิตย์เต็มๆวันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าไปต่างประเทศที่ระยะสั้นหน่อยอาจจะมีการลาเรียนบ้างในวันจันทร์หรือวันศุกร์อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็คือเน้นหนักๆไปในช่วงปิดเทอมค่ะ
แล้วปิดเทอมนี่จะเต็ม
ค่ะ
อืม
ที่เลยบางทีออกไปยุโรปสิบห้าวัน
ใช่ สิบห้าวัน
บ้านนี่ไม่ได้อยู่
ไปเลย
อะไรอย่างงี้
กันเลยใช่ไหม
ค่า
ไม่อยู่
คะช่วงปิด
ไฟประหยัด
เลยครับค่าไฟ
เทอม
มาก
ถูกเลย <laughs> นะครับ
เออ คือมีการบริหารจัดการ
ใช่ส่วนเรื่องเงินเนี่ยเข้าใจว่า
นั่นแหละต้องถามอันเนี้ยใช
มันเป็นประเด็นหลักนะฮะก็คือคือเหมือนกับว่าเราเราเราเนี่ยเขาเรียกว่าเรามีความชอบส่วนตัวแต่ว่าเอ่ออินกับแอนหรือบ้านครอบครัวทูมาดามเนี่ยก็เหมือนชนชนชั้นกลางทั่วๆไปมี
่ อ่ะ อืม
บ้านต้องผ่อนมีรถต้องผ่อนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
ค่ะ
ยนะครับเราก็พยายามเก็บออมแล้วก็แบ่งเงินในส่วนที่จำเป็นมีค่าค่าเทอมต่างๆของของนักเรียน
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าเราก็มีเงินส่วนหนึ่งที่เก็บไว้ทำในสิ่งที่เราชื่นชอบ
อืม
นะครับ
อ๋อ
นอกจากเที่ยวแล้วมีกิจกรรมอะไรที่ครอบครัวนี้ทำร่วมกันอีกเอ่ย
อืม
จริงๆต้องบอกว่ามีหลายอย่างนะคะ เราก็ไม่ได้ปิดโจทย์ว่า เอ้ย เราจะต้องไปเที่ยวอย่างเดียวบางทีศุกร์เสาร์อาทิตย์บางอาทิตย์เราก็อยู่บ้านใช้เวลาร่วมกันในครอบครัว
ค่ะ
อาจจะไปทานข้าวดูหนังเป็นเรื่องปกติทำกิจกรรมร่วมกันอะไรแบบ
ค่ะ
พาเด็กๆให้เขาได้ใช้ชีวิตในวัยเด็กของเขาบ้าง พาเขาไปสวนสนุกอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะไม่ไม่รู้สึกว่าเขาขาดชีวิตในวัย
อืม
ช่วง
เด็กของเขาไป
ช่วงนี้เอ่อไปรับนมจากราชบุรีรถนมสดๆนะฮะมา
ค่ะ
ค่ะ
มามาขายเล่นๆนะครับให้
อ๋อ
อืม
เขาแบบ
เป็นพ่อค้าแม่ค้าเหรอ
ฝึกขาย
ใช่ครับ
ใช
ของอืม
ฝึกขายข่องเขาก็จะสนุกมากอย่างเอ่อหนูมีหน้าที่อะไรคะ
ก็จัดหลอดแล้วก็ช่วยหม่าม้าหยิบนมว่าอันเนี้ยออเดอร์จืดสีอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ตามรสชาติตามรสชาติอย่างเงี้ยครับก็ให้เขา
แล้วน้องกายทำอะไรครับ
อืมก็เหมือนเจ
อ่าช่วยกัน
เหมือนเจ้
เหมือน
เจ๊
มีเดิน
ใช่
น้อง
ไปส่งเพื่อนบ้านบ้าง
น้องน้องเกรซเป็นให้น้องกายเป็นเด็กส่งนมด้วยอะไรเงี้ยแล้วผมก็พยายามแบ่งแบ่งกำไรส่วนหนึ่งนะฮะก็ให้ให้น้องๆเขาเก็บออมอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เอาไปซื้อร้านร้อยเยน
จะได้เรียนรู้
ใช่ เขาจะได้รู้ว่า
เรียนรู้คุณค่าของเงินอะไรเงี้ย
กว่าเขาจะได้เงินมาเนี่ยเขาจะ
ค่ะ อืม
เออ
ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องทำงานก่อน
เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ถ้าเด็กส่งนมหล่อขนาดนี้ออเดอร์น่าจะแน่น
อันนี้อืม แน่นเนาะน่ารักขนาดนี้นี่รู้หรือเปล่า
อืม
นะ
โดนชมอยู่
รู้ไหมคะ
งงอยู่เลยอ้าว
ไม่ยอมรับ
เนี่ยอันนี้ต้องถามไม่ถามไม่ได้จริงๆเพราะว่าครอบครัวนี้มีลูกๆที่น่ารักมาก
ผมไม่ได้ฟังไงไม่ได้ยิน
อืม
แล้วเขาตั้งแต่ดูมาเนี่ยเขาเชื่อฟังพ่อแม่
อืม
มีวิธีการเลี้ยงลูกยังไงถึงได้ลูกที่แบบเชื่อฟังไม่งอแงอย่างนี้เลยคะ
อ่าผมผมเนี่ยเป็นพ่อแม่ที่เขาเรียกว่าอาจจะแปลกกับสำหรับคนอื่นนะคือเราชอบให้ลูกเจอปัญหา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีความลำบากอะไรเงี้ยเราจะสอนให้ความอดทนอย่าง
อะไรอืม
ถ้าเขาเด็กๆเนี่ยถ้าเขาล้มเนี่ย
อย่าไปดูปิดนะ
ค่ะ
ผมจะไม่ได้ไปช่วยเขานะให้เขาลุกเป็น
อืม
อืม
เพราะเราเชื่อว่าถ้าเขาล้มครั้งแรกเขาอาจจะเจ็บแต่ว่าครั้งต่อๆไปเขาจะเจ็บน้อยลงแล้วเขาก็สตรองมากขึ้นแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
ตลกนะเจ
มากขึ้น
อืมมี
นะครับ
สินะเจ
ภูมิคุ้มกันนะคะคุณแม่ล่ะคะมีแนวทางยังไงเอ่ย
ใช่ค่ะ เอ่อจริงๆคุณแม่ก็ใช้
ดูหน้าหน้าเธอสิ
การสอนแบบตามเขาเรียกว่าไงอะตาม
ทำหน้าเออเออแบบ ว่าไม่ยิ้มอ่ะ
สัญชาตญาณของความเป็นแม่นะคะก็
แต่มันยิ้ม
ค่ะ
จริงๆทั่วไปเลยค่ะ แต่ว่าเราก็จะฝึกให้เขาทำอะไรได้ด้วยตัวเองบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะช่วยเหลือเขาให้น้อยที่สุด
ค่ะ
อย่างแบบคุณแม่ยุคนี้อาจจะแบบโอ้โห ลูกต้องดีต้องเลิศแต่เราก็บอกว่าลูกไม่ต้องดีไม่ต้องเป็นที่หนึ่งก็ได้ค่ะแต่ขอให้เขาใช้ชีวิตในสังคมของเขาได้เงี้ยแค่นี้เขาก็จะมีความสุขแหละ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ในทางที่เขาชอบ
อืม
ถูกต้องค่ะ
ด้วยไม่บังคับเขานะคะ
อืม
อืมน้องๆแบบมีภูมิคุ้มกันอย่างดีมาตั้งแต่เด็กเลย
เก่งจริงๆ ไปเที่ยวไงจนมีภูมิเยอะเอาแบบนี้นะจริงๆต้องตามครอบครัวนี้เพราะว่ามีสถานที่เที่ยว
อืม ค่ะ อืม
มีทั้งที่พักที่แบบเอ้ยไปได้ทั้งครอบครัวราคงราคาบอกหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
บอก
อืม
ใช่ครับ
รีวิวทุกกระเบียดนิ้ว
ถึงห้องน้ำเลยครับ
โอ้โห
ค่ะ
เอามีแบบไหนอ้าวไปติดตามในเพจไหนคะ
อ่านะครับก็ตอนนี้เราก็มีเอ่อช่องทางก็คือมีเว็บไซต์
ใช่ค่ะ
ทูมาดาม ดอท คอม นะครับแล้วก็มีเพจ ทูมาดาม ดอท คอม เที่ยวและไลฟ์สไตล์แบบครอบครัวแล้วก็มีช่อง YouTube อีกสามช่องนะครับก็มีช่อง ทูมาดาม ที วี ก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับที่เที่ยว
ค่ะแล้วก็มี
นะครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์ทั่วไป
มีช่องมาดามแอนนะคะก็เป็นเรื่องคุณแม่คุณแม่เรื่องความเป็นผู้หญิงถักเปีย
อ่า
ค่ะ
ให้ลูกทำผมให้ลูกทำอาหารให้ลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า
ครับแล้วก็มีของน้องเกสด้วยค่ะ
ช่องของหนูนะคะ
อ่า
ก็จะเป็นแบบว่าของเด็กรีวิวของเล่นแล้วก็ของขนมอะไรที่น่ากินน่ากินราคาถูกที่เด็กๆด้วยกันสามารถซื้อกินได้ค่ะ
โอ้ย
ช่องอะไรคะยังไม่บอกชื่อช่องเลยค่ะ
ช่องอะไรคะ
ชื่อช่องเกรซพินวิชาค่ะไม่รู้จะชื่อช่องอะไรก็เลย
อ่า
ชื่อตัวเองซะเลย
มาค่ะ
น่ารักนี่แหละช่องนี้แหละน่ารักที่สุด น้องกายมีช่องไหมลูก
ไม่มี
ไอเดี๋ยวมีเดี๋ยว
ยังค่ะเดี๋ยว
ที่
มีเดี๋ยวอ่า
ตามมาเดี๋ยวตามมานะคะพอจะแอบยับได้ไหมทริปหน้าครอบครัวนี้ตั้งใจไปเที่ยวที่ไหนเอ่ย
ค่ะ
อ๋อจริงๆเดี๋ยวจะมีทริปในประเทศเยอะแยะไปหมดแต่ว่าต่างประเทศเดี๋ยวจะไปญี่ปุ่นอีกครั้งครับ
ค่ะ อืม นี่เลยที่โปรดของเด็กๆเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางครอบครัวเลยนะคะ มาสร้างความสนุกสีสันแล้วก็ความสุขในวันแม่ให้กับพวกเรา ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
แม่แอน
แอนสวัสดี
ค่ะ
พ่ออิน
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
นะคะน้องๆเออ
ไม่รู้ว่าจะใส่ชุดนี้ จะได้พิธีกรใส่ด้วย
เออ น่าสิ
จะเป็นครอบครัวเดียวกับเขา
ของแฟนไงเธอได้ไปเที่ยวกับเขาด้วย
มันไม่ออกฟ้านะในกล้อง
เออ
นะคะ
อ่ะมันออก
เรียนเรียน
เออออก
ม่วงนะ
เห็นครอบครัวนี้ชอบเที่ยว
เทาออกเทาอ่อน
เดี๋ยวช่วงหน้าใช่ไหมจัดให้แม่แอนนิดหนึ่ง
แสงมันม่วงผสม
แสงมันสว่างมาก
ค่ะนะคะโดยเฉพาะรองเท้าสุขภาพเดินเที่ยวก็ได้เผื่อคุณพ่อจะแบบว่าซื้อกาแฟมีแก้วแล้วก็แบบว่ามีถักทอออกมาสวยงามมากนะคะ
เออ
สักครู่เดียวค่ะ
อุ้ยกายนี่อยากหล่ออ่ะโอ้โห
บ๊ายบาย
ดูกันไปแล้วนะคะก็หวังว่าจะได้รับอะไรดีๆบ้างนะ
ต้องค่ะสาระเกี่ยวกับครอบครัวคือเรื่องการเที่ยวมันไม่ใช่เรื่องการใช้เงินฟุ่มเฟือยอย่างเดียวเนาะมันเป็นการเขาเรียกว่าไงอะเปิดประสบการณ์ให้ลูกฝึกวินัยฝึกความอดทนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะก็ขอขอบคุณที่ติดตามเรานะคะแล้วก็ดูมาด้วยกันตลอดนะวันนี้ไปก่อนดีกว่าค่ะอ่าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ใครที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย